คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้เราได้พูดคุยกับนายแพทย์ Dr.pongsatorn ธัญญาหารแล้วนะคะ แล้วเมื่อกี้คุณหมอก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณหมอเชี่ยวชาญในศาสตร์แห่งการฝังเข็ม ศาสตร์แห่งการชะลอวัยก็จริง แต่มีอีกหนึ่งคนที่อยู่เบื้องหลัง และเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่บอกว่าเป็นมือหนึ่งของการฝังเข็มของประเทศไทยเลยนั่งอยู่ข้างๆอูแล้วนะคะสำหรับแพทย์หญิงพีรนุชธัญญาหารค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอ เดี๋ยวเมื่อกี้ นายแพทย์ Dr.pongsatorn เนี่ย อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วอาจารย์เชี่ยวชาญศาสตร์แห่งการฝังเข็มก็จริง แต่ยังไม่ใช่มือหนึ่ง มือหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆอูแล้ว ยังไงคะไหนช่วยเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยว่าจริงๆแล้วคุณหมอมีความเชี่ยวชาญด้านไหนบ้างเป็นคุณหมอด้านไหน
ก็คือหมอจบแพทยศาสตร์บัณฑิตนะคะ
ค่ะ
จากศิริราชเกียรตินิยม
โอ
แล้วก็คือหลังจากนั้นก็ไปต่อจะเป็นเฉพาะทางอะค่ะ
้ ค่ะ
เป็นทางด้านอายุรกรรม
อืม
แต่ว่าอายุรกรรมของที่หมอเรียนเนี่ยจะเป็นที่เรียกว่า เวชศาสตร์ครอบครัว
ค่ะ
ซึ่งจะ แตกต่างจากอายุรกรรมทั่วๆไปก็คือเราจะเน้นแบบ ดูแลแบบบูรณาการนะ
จบจากศิริราชเป็นคุณหมอด้านอายุรกรรมแล้วใช่ไหมคะแต่ ด้านหลังคุณหมอพงศธรคือมีใบประกาศนียบัตรเยอะมากอันนี้แค่ส่วนหนึ่งแล้วของคุณหมอเหมียวอะคะมีแบบนี้บ้างไหมคะ
มีค่ะก็หมอก็จบมีผิวหนังเนาะ
จบด้านผิวหนังด้วย
เป็นใบประกาศใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของอาชีวเวชศาสตร์
เกี่ยวกับอะไรคะอันนี้
เป็นเรื่องของโรคจากการทำงานนะคะ
อืม
อย่างเช่นทำงานออฟฟิศก็อาจจะมีเรื่องออฟฟิศซินโดรมเนาะ
ค่ะ
หรือว่าทำงานในโรงงานก็จะเป็นพวกโรคปอดจากฝุ่นในโรงงานเนี่ยค่ะอันนี้คือหมือก็เรียนด้วย
อ ม ค่ะอ๋อแล้วก็ยังมีอีก
ใช่มีอีกก็คือเป็นการอบรมย่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะซึ่งก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่ากันเลยคุณผู้ชมนะคะเอาล่ะนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งการันตีอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เวลาอยากจะทำสวยเวลาจะไปหาหมอสักคนหนึ่งเนี่ยต้องคำนึงถึงในเรื่องของความปลอดภัยนะคะต้องคำนึงถึงว่าคุณหมอคนนั้นมีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ใจชื้นแล้วก็โล่งใจนะคะว่าทั้งคุณหมอพงศธรนะคะทั้งคุณหมอพีรนุชเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการดูแลสุขภาพแล้วก็เรื่องของความสวยความงามอีกด้วยมาพูดถึงในแง่ของประสบการณ์กันบ้างดีกว่านะคะคุณผู้ชมจริงๆแล้วคุณหมอเนี่ยรักษาคนไข้มาหลายเคสแล้วปกติก่อนหน้านี้รักษาคนไข้อยู่ที่โรงพยาบาลอะไรบ้างนะคะ
ก็อยู่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะ
อยู่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
แล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลวชิระอะค่ะ
ก่อนหน้านี้
ค่ะ
แล้วก่อนที่จะถูกซื้อตัวดึงมาอยู่ที่คลินิกนี้คุณหมอ ทำอะไรมาบ้างอีก
ก็คือเป็นอาจารย์นะคะหลักๆเลยก็คือเป็นอาจารย์สอนนักศึกษาแพทย์นะคะ
ค่ะ อืม
เป็นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะคณะแพทยศาสตร์เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ เป็นอาจารย์ที่คณะแพทย์ วชิรพยาบาลนะ
โอ้โหคือ
คะ ก็คือหลักๆก็คือสอนแล้วก็ทำวิจัยนะคะ
เป็นอาจารย์ของคุณหมออีกทีหนึ่งนะคะดังนั้นวันนี้เราก็มั่นใจได้เลยว่าได้อาจารย์มาฝังเข็มให้ แน่นอนก็ต้องปลอดภัยอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
คำว่าดูแลแบบบูรณาการรู้เชื่อว่าหลายคนยังสงสัยมันคือยังไงคะ
เอายกตัวอย่างง่ายๆค่ะก็อย่างเช่นถ้าเกิด เราดูหมดเลยทั้งตัวก็คือทั้งเรื่องของร่างกายจิตใจแล้วก็สิ่งแวดล้อม
อืม ค่ะ
ครอบครัวสังคม
อ๋อ
อย่างเช่นถ้าเป็นอายุรกรรมปกติเนี่ยเราก็อาจจะปวดเข่าให้ยาแก้ปวด
อืม
หรือเป็นเบาหวานก็ให้ยาลดน้ำตาลอะไรพวกนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดอย่างที่หมอเรียนเนี่ยก็คือจะเน้นไป
ค่ะ
ตรงจุดว่าอะไรคือต้นตอของสาเหตุเราจะไม่ได้ให้ยาแบบตามอาการเนาะ
อืม ค่ะ
อย่างเช่นปวดเข่าเนี่ยก็จะดูว่าทำไมถึงปวดมีปัญหาตรงจุดไหน
อืม
สิ่งแวดล้อมเป็นยังไงบ้างนะคะ
อื ม
ซึ่งศาสตร์อันเนี้ยมันก็ จะค่อนข้างใหม่แล้วก็ยังไม่ค่อยมีใครได้เรียนนะคะ
ค่ะ อ๋อคือโดยปกติเวลาหลายคนสมมุติว่าอ่ะปวดตรงนั้นปวดตรงนี้ปวดเข่าคุณหมอก็จ่ายยาเข่ามาแต่อันนี้คุณหมอก็จะถามถึงสิ่งแวดล้อมถามถึงหลายๆอย่างควบคู่กันไปด้วย
อืม ใช่ใช่แล้วเพราะว่าทุกอย่างอะค่ะมันมีผลต่อการรักษา
ค่ะ อืม แล้วคุณหมอมามีความชำนาญเชี่ยวชาญในเรื่องของศาสตร์แห่งการฝังเข็มได้ยังไงอะคะ
ก็คือมันมีจุดจุดหนึ่งอะค่ะที่เรารู้สึกว่าทางด้านแผนปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
มันยังไม่ตอบโจทย์ของการรักษาของคนไข้ทุกๆทุกคนที่หมอได้รักษานะคะ
อืม ค่ะ
ก็เลยพอดีมีคนแนะนำว่ามันมีคอร์สการเรียนฝังเข็ม
อืม
เนาะจาก เซี่ยงไฮ้ก็เลยได้มีโอกาสไปเรียนนะคะ
ค่ะ
เรียนแล้วก็รู้สึกว่าใช่อะค่ะเพราะว่า เอามา แก้ปัญหาบางส่วนที่แผนปัจจุบันเนี่ยยังไปไม่ถึง
อ
มันก็เอามา
ืม
ตอบโจทย์ได้เราก็เหมือนกับเรามีมุมมองมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
มีทั้งแผนปัจจุบันทั้งแผนจีนทั้งฝังเข็ม
อืม
เนาะ
ก็คือควบคู่กันผสมผสานก็เรีย่กว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เลยก็ว่าได้
ใช ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเป็นการผสมผสานระหว่างแพทย์แผนจีนซึ่งมีมาประมาณ 2,000 กว่าปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะกับแพทย์แผนปัจจุบันซึ่งคุณหมอก็จบมาด้านนี้โดยตรงแล้วก็ได้เกียรตินิยมด้วยไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะแต่อย่างนี้ค่ะอู้ขอถามถึงคนทั่วไปประชาชนในทั่วไปโดยปกติแล้วเนี่ย
อ่า
จะป่วยหรือมีปัญหาเกี่ยวกับโรคไหนมากที่สุดคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นโรคเรื้อรังอะค่ะพวกเบาหวานความดันโลหิตสูงใช่
อ๋อเบาหวาน โอ้ก็จะเป็นกลุ่มนี้
ใช
มีโรคอะไรอีกบ้างที่ส่วนใหญ่คุณหมอเจอเยอะมาก
่ เออแล้วก็เป็นพวกโรคเกี่ยวกับอาการปวดค่ะ
ปวดปวดข้อปวดเข่าปวดต่างๆอาการปวดต่างๆ
อืมใช่ออฟฟิศซินโดรมอะไรพวกนี้
อื มค่ะทีนี้อู้เชื่อว่าคุณหมอมีประสบการณ์เยอะในเรื่องของการรักษาทั้งในส่วนของการเป็นแพทย์แผนปัจจุบันนะคะแต่ว่าถ้าเกิดมาเทียบเคียงกัน ว่าพอมาเป็นแพทย์แผนผสมผสานแล้วเนี่ยผลมันเห็นได้อย่างชัดเจนแตกต่างกันมากแค่ไหนยังไงบ้างคะ
คืออย่างที่บอกอะค่ะว่าอย่างแผนปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังมีจุดเขาเรียกว่าจุดที่ไปไม่ถึงอะเนาะ
อืม
ทีนี้แพทย์แผนจีนหรือแผนฝังเข็มเนี่ยมันก็จะเข้าไปแก้ไขได้อย่างเช่นคนไข้บางคนเนี่ยตรวจแล้วไม่เจออะไรนะคะ
ค่ะ
อาจมีอาการอ่อนเพลียไม่มีแรงอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ทีนี้ตรวจร่างกายก็ปกติหมด
ค่ะ
แต่ว่าพอมาเป็นเรื่องของการฝังเข็มการดูแลแบบแผนจีนเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีการดูแลการวินิจฉัยที่แตกต่างกันไปอะค่ะ
อืม
เป็นอย่างเช่นเป็นเลือดพร่องเป็นหยินไตพร่องเนี่ยค่ะซึ่งคนเหล่านี้ตรวจร่างกายจะปกติ
อ
แต่ว่าพอืเรามาวินิจฉัยแบบแผนจีนนะคะเช่นการดูลิ้นการแมะการดูผิวสีผิวพวกนี้ค่ะ
ม ค่ะ
ก็จะพบว่าเขามีปัญหา
อ๋อ
ทำให้แผนจีนเนี่ยการฝังเข็มเนี่ยสามารถรักษาในส่วนที่ปัจจุบันทำไม่ได้
โอ้โห นี่คือข้อดีนะคะสำหรับหลายๆคนที่อาจจะแบบฉันก็มีปัญหาเรื่องของสุขภาพคุณเคยไหมมีปัญหาสุขภาพแต่ไปตรวจหาคุณหมอที่โรงพยาบาลปรากฏว่าคุณหมอก็บอกไม่ได้เป็นอะไรแต่ทำไมมันถึงเพลียทำไมถึงรู้สึกว่าชีวิตก็ไม่ได้มีความสุขแบบสุดๆมันอาจจะมีช่องโหว่ของแผนปัจจุบัน
ใช่ อืมใช่ค่ะใช่
แต่ตรงนี้แพทย์แบบผสมผสานของคุณหมอแล้วก็นายแพทย์พงศธรเนี่ยก็คือตอบโจทย์ตรงนี้ได้
ใช่ค่ะคือของเราเนี่ยก็ไม่ได้ทิ้งแผนปัจจุบันก็คือเอามาบูรณาการกัน
ค่ะ ควบคู่กันเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่
อูเชื่อว่าในปัจจุบันหลายคนจะมีปัญหาอย่างขอเป็นเคสของคุณพ่อนะคะคือมีปัญหาเรื่องของเบาหวานความดันถามว่าการฝังเข็ม แบบผสมผสานของคุณหมอเนี่ยสามารถที่จะช่วยคนไข้กลุ่มนี้ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะได้ผลดีนะคะ
อ๋อ
จากประสบการณ์ที่ดูแลรักษามาเนี่ยก็คือได้ผลดี
ค่ะ
เพียงแต่อย่างที่บอกคือต้องดูแลควบคู่กันนะคะ
อืม
ก็ทั้งปัจจุบันก็คือรับประทานยาแล้วก็ฉีดยาหรืออะไรแล้วแต่เนาะแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารออกกำลังกายแล้วเราก็มาฝังเข็มเพื่อจะเสริมสุขภาพแล้วก็เพื่อที่จะบำรุงในส่วนที่บกพร่องนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ได้ผลดี
อ่า
มีหลายเคสค่ะที่น้ำตาลสามารถลดลงได้โดยที่
อืม
ใช้ยาน้อยลงหรือว่าไม่ได้ใช้ยาฉีดหรือว่ายากินเลยนะคะ
ค่ะ ถ้าหลายๆคนที่มีปัญหาต้องกินยาวันละ10กว่าเม็ดกินยาเป็นถุงเนี่ยก่อนจะหายคือมันจะมีปัญหาเรื่องไตแน่นอนใช่ไหมคะเพราะมัวแต่กินยาเยอะเดี๋ยวโรคนั้นเดี๋ยวโรคนี้แต่ลองอีกหนึ่งวิธีคือวิธีนี้ถ้าหามาหลากหลายคลินิกไปรักษามากับคุณหมอหลายๆคนแล้วรู้สึกว่าสุขภาพก็ไม่ได้ดีขึ้นลองมาดูเพราะว่าคุณหมอก็เคยดูแลให้กับคนไข้หลายคนที่อาการดีขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
โอเคอ่ะวันนี้ใครที่ข้องใจว่าศาสตร์การรักษาแบบคุณหมอก็คือแบบบูรณาการเนี่ยมันจะช่วยตอบโจทย์เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนอกจากสุขภาพให้คุณหมอพูดเหมารวมเลยดีกว่าว่าการฝังเข็มที่คลินิกนี้คลินิกนายแพทย์พงศธรเนี่ยช่วยเรื่องอะไรได้บ้าง
ก็คือมันจะแบ่งได้เป็น2หลักๆอะนะคะ
ค่ะ
คือด้านสุขภาพก็คือจริงๆไม่อยากจะพูดว่าได้ทุกโรคเนาะมันก็อาจจะดูแบบโอเวอร์เกินไปแต่จริงๆก็ได้โดยส่วนใหญ่นะคะโรคเรื้อรังเบาหวานความดัน
ค่ะ อ่า อืม
เรื่องของอาการ เจ็บป่วยบางอย่างที่แผนปัจจุบันตรวจแล้วไม่เจอนะคะอ่อนเพลียเหนื่อย
ค่ะ อืม
ไมเกรนปวดศีรษะได้หมดนะคะ
อืม ค่ะ
พวกหอบหืดก็ได้เนาะ
อืม
อันนี้คือยกตัวอย่าง
ค่ะ
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือเรื่องของความงาม
เรื่องของความสวยความงาม
ใช่ ความสวยความงามก็คืออย่างที่นี่ก็ดูแลหมดนะคะเช่น
ค่ะ
V-shape ตาหวาน
อืม
นะคะหรือว่า ทำให้หน้าอ่อนเยาว์ลงทำให้หน้าเด็กลงกระตุ้นคอลลาเจน
ค่ะ โอ
เนาะเรื่องล้ดน้ำหนักเนาะรอดูแลเรื่องสัดส่วนอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ ได้เลยนะคะเอาง่ายๆว่าตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าจริงๆเลยค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมดังนั้นในวันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจอย่างนี้ดีกว่าอย่างคนที่อยากจะปรึกษาเพิ่มเติมอาจจะแบบยังไม่ได้มีเวลาที่จะเดินทางมาที่นี่คุณหมอจะสามารถให้คำตอบได้ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กหรืออะไรบ้างไหมคะ
ตอนนี้เรามีบริการพิเศษเนาะ
ค่ะ
เป็นการให้คำปรึกษาผ่านวิดีโอคอล
อ๋อเหรอคะต้องทำยังไงบ้างถ้าเกิดหลายคนอยากจะปรึกษาก่อนที่จะเดินทางมาที่นี่อะค่ะ
ค่ะ ก็คือสามารถโทรมานัดได้นะคะโทรมานัด
อืม
ตามเบอร์โทรศัพท์อะค่ะ
ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างเลย
เนาะที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนะคะแล้วก็นัดกับพนักงานนะคะแล้วก็จะมีการระบุเวลาเนาะแล้ว
ค่ะ อืม
หมอจะโทรกลับไปนะคะเป็นไลน์เป็นวิดีโอคอลอะค่ะ
อื
เนาะก็จะได้มีการ
ม
ซักประวัติสัมภาษณ์แล้วก็ดูลิ้นไปด้วยเนาะ
โอ้โห
มันก็จะช่วยประหยัดเวลาเผื่อว่าไม่แบบเดินทางไกลบ้านอยู่ไกลเนี่ยเราก็สามารถ คือคุยกันไป ก่อนได้อะค่ะ
ค่ะ
เนาะแล้วก็พอมีเวลาค่อยแวะเข้ามาหาเรานะคะ
โอ้โหยังไงใครที่ไม่มีเวลาก็สามารถที่จะใช้วิธีการนี้ได้เบอร์ปรากฏอยู่ด้านล่างหน้าจอแล้วนะคะเอาล่ะวันนี้เราก็ได้ทำความรู้จักนะคะกับคุณหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะว่าเมื่อกี้แอบสังเกตเห็นว่าคนไข้ของคุณหมอเยอะมากแล้วความพิเศษของที่นี่ที่อูชอบมากเลยก็คือทุกคนที่มารักษาแล้วทุกคนจะได้ happy มีความสุขด้วยเพราะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ลุ้นรับของรางวัลรู้สึกว่านายแพทย์พงศธรจะต้อนรับคนไข้อยู่ด้านบนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปติดตามในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะว่ากิจกรรมนี้วันนี้คนไข้ที่มารักษาที่คลินิกคุณหมอเนี่ยใครจะได้รับรางวัลบ้างเพราะรู้สึกรางวัลสูงสุดเท่าไหร่นะคะคุณหมอ
โอ้550,000เลยค่ะ
550,000 บาทวันนี้จะมีใครได้หรือเปล่าจะติดตามในช่วงหน้าค่ะ